ดีครับดีครับจัดแต่เช้าแล้วนี่เช้าจริงประมาณยังถึง7 โมงเช้านะครับก็ขอบคุณคุณลูกค้ามากครับก็โอนมากลางคืนเลยนะครับรอบดึกเราก็จัดส่งรอบเช้าเลยครับก็จะมีเบเรต้านะครับเฉพาะตัวปืนเนาะ M92 เป็นสีดำนะฮะสีแดงนะครับของ WE นะครับสวยงามมากนะครับโอ้โหเช้าจริงยอมรับไม่เคยตื่นเช้าจัดส่งของให้ลูกค้าโอ้โทษนะครับผม ก็นี่ครับคู่มือสวยงามนะครับผม นี่นะครับ แล้วก็ตัวปืนเลยเนาะนะฮะราคาก็3,200เองนะครับผมอันนี้ก็จะมีแถมลูกกระสุนให้ก็ลูกค้าไม่เอาของแถมปีใหม่ก็เป็นไอ้เป้ากับลูกแก้วเนาะไม่ใช่ลูกแก้วลูกบีบีแต่เปลี่ยนเป็นลูก บีบีหมดเลยนะครับก็ประมาณ 2,000 นัดเลยนะครับผมซื้อเพิ่มก็1,000 นัดนะครับก็แถมให้เป็นอีก1,000 นัดนะครับ แล้วก็ลูกเด็กอีกด้วยครับนิดหน่อยนะครับ จัดส่งให้ก็ลูกค้าซื้อเพิ่มแค่ รายทาง200 บาทนะครับผมใหม่ๆนะครับ นี่เปิดนะครับเดี๋ยวผมทดสอบนิดหน่อยนะฮะว่า จะโอเคทำงานหรือเปล่านะฮะเช้าเลยนะครับผม เอามาแต่เช้านะครับงานนี้ ครับ ตอนไหนก็ได้นะครับสามารถ ทดสอบให้ลูกค้าได้หมดฮะจัดส่งให้ได้ครับก็เป็นช่วงเช้าเนาะให้รอ ที่ขนส่งทำงานกันนะครับแล้วเราก็จะส่งให้ รอบเช้าไปเลยนะครับผมก็ ทดสอบนิดหน่อยก็พอนะครับ นะครับไม่เยอะนะครับผมจะได้สินค้าจะได้ไม่โทรมนะครับ ก็ใหม่ๆเลยนะครับผม โอเคนะครับโอเคเราทำงานดีเปล่าฮะนี่ก็กดนะครับสามารถล็อกได้จริงนะฮะ นะครับนี่คือสีแดงนี่คืออันตรายยิงได้นะครับถ้าเรากดลงมานะครับถ้าอย่างนี้นะฮะ หาดูก่อนนะครับผมดูก่อน ก็ยิงก่อนนะครับเนาะ ต้องใส่แม็กก่อน ต้องเป็นการเซฟใส่แม็กจริงนะครับผมกดลงมานะฮะ ก็ต้องกดลงมาหน่อยนะครับใช้แรงหน่อยต้องกดทั้งสองข้างนะข้างเดียวอาจจะหักได้นะครับ ก็ยิงไม่ได้ครับวืดนะฮะแล้วก็อย่างนี้ต้องกดขึ้นมาสองข้างนะฮะพร้อมยิงนะครับผมโอเคนะครับทดสอบเลยนะครับผม เบต้านะครับ 92นะ ข้อไทยนะครับผม ครับ โอ้โหแต่เช้านะค้างสไลด์นะ <laughs> เช้าเลยนะครับผมโอเคอากาศดีนะครับช่วงนี้ช่วงหน้าหนาวนะครับผมเดี๋ยวจัดส่งให้ลูกค้านะครับสนใจสินค้ารุ่นไหนทักมาเลยครับเดี๋ยวเราก็จัดส่งอีกสองท่านเลยนะครับ แล้วก็ช่วยแชร์ติดตามครับขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวจัดส่งให้ครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ